สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Trip วันนี้นะคะเราอยู่กันที่แก่งส้มแมวเมียว
แก่งส้มแมวเมียว มาดูเลย มาดูแมว
ไม่ใช่เรานะคะจะมาเล่นน้ำที่
เหรอ
ไปแบบแตะน้ำตกแล้วก็มาดูแบบธรรมชาติมีผีเสื้อมีนกยูงนี่นกยูง
พามาดู
แล้วก็มีไก่แล้วก็มีหมานะคะ
เหรอโอ้โหนกยุงที่นี่เขาเดินอิสระมากเลยเนาะ
ใช่เพราะไม่มีคนไปทำร้ายเขา
เขาอยู่แบบธรรมชาติ อืม โอ้กางปีกโชว์ด้วย
อุ้ย กางปีกเชอ
ไปเลยค่ะเดินไปเลย ตอนนี้กูจะพาไปไหนคะ
ไปดู ผีเสื้อค่ะ
อ่ะเดินเข้าไปเลย ระหว่างทางมันก็จะมีผีเสื้อเต็มไปหมดเลยใช่ปะ
บางครั้งก็มีนกยูงมีไก่ด้วยนะคะมีหมาอะไรแบบนี้ แต่ที่นี่จะ
อากาศเป็นไง
ทางเข้ามานะคะ
อือฮึ
เป็นป่าไม่มีสัญญาณไม่มีอะไรเลยแล้วทางก็คือโค้งเคงมาก
อ๋อระหว่างทาง เออ
แบบตึกตึก
มันจะมีช่วงที่สัญญาณมือถือเราขาด
ตึกตึก
มีตัวนี้ด้วยเราต้องหาตัวด้วง
หายใช่ปะ
ใช่ค่ะแล้วก็เวียนหัวมาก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 
อันนี้ตัวจริงตัวปลอมเนี่ย
บอกเลยว่า ขอผลักนกยูงตกได้ไหม
น้องจะผลักนกยูง น้องคนไหนจะผลักนกยูงกูพาไปดูดิ
ตัวไหน
สองตัวแหละรวมหัวกันจะผลักนกยูง โอ้เราเดินไปก็ผีเสื้อก็ ล่องลอย
นี่เจอไก่ค่ะ
ไกล
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่
เจอโดนดึงหางหรือเปล่านะ ผ่านเจ้าสองแสบมายัง
วันนี้มาใครคะ
เอเชีย
มีแขกรับเชิญใช่ไหมคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรครับ
ไมโครโปส
<laughs> ชื่ออะไรนะ
ไมโครโปส
โอ้ใช่เหรอ
เฮ้ยทุกคนลำเพงผ่านแล้ว
ใช่ ไมโครโปส
สีมันก็ด้วยสีนี่มาดูอะไรนี่
ข้างหลังโบกูดเป็นผีเสื้อเต็มเลยกูดูดิ
มาแล้ว
ใช่
ใช่ไหม เป็นบนนี่บินมาหา
นี่นะไมโครโปส
อ่า
ไมโครโปส
แล้ววันนี้เรามาดูตัวอะไร
ไมโครปู
มาดูตัวอะไร
ไมโครซี
ตอนแรกไม่บอกก็ดีเลยนะ
ไม่มองไม่ให้ดีเลย
นกยูงนี่หน่อย peacock ดูตัวเองนี่ใช่ไหมอ่ะ
เหรอ
Peacock butterfly
เต็มไปหมดเลย
ไม่อะไรเกิด
เนี่ย butterfly
เนี่ย
ป้อมหรือลุยนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ไปรู้ที่ ไม่ดูอ่ะ
อยู่ที่ไหน
สวนผึ้ง
ลอยน้ำอ่ะมั้ง สวนผึ้งเหรอ เจอตัวอะไรมั่ง
ไม่มี
นี่ตัวอะไรตัวอะไร อธิบายอธิบาย
ไม่เดี๋ยวใครจะทำเองก็ได้
วันนี้เรามาเที่ยวกับใครบ้าง
ไม่อะ
มีใครมาบ้าง มีใครมาบ้าง
ไม่ พวกเรามีนี่เหรอ
อันนี้ทำอะไรกันคะ
เล่นน้ำค่ะ
โอ้โห น้ำเย็นไหม
เย็นมากเลยค่ะไปลงเอารองเท้าลงมาดิ
เย็นมากเลยเหรอ อืม เย็นชื่นใจเลยฮะ
วันนี้ชื่นใจเย็นต้นแข็ง
เย็นจนแข็งเลย ขาแข็งเป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ย
ถ้าทุกคนอยากมานะคะ ก็มาได้ที่แก่งส้มแมวที่นี่นะคะผีเสื้อเยอะมาก แล้วก็มีนกยูงและอีกอย่างนะคะ มีน้ำเย็นๆให้แช่ด้วย
วันนี้ไปก่อนใช่ไหมคะ
บ๊ายบาย